ลีโอมาตรวจฟันลูก มาตรวจฟัน ฟันสวย ไหนดูฟันข้างหน้าสิ โอ้ยสวย ฟันสวย เน่สวย เวลาลีโอยิ้มมาลูก ยิ้มมา ยิ้ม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  เน่ยิ้ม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  หันหน้ามาทางนี้หน่อย หันหน้ามาทางนี้หน่อย ยิ้มลูก ยิ้ม <laughs> สวยครับ ฟันสวยครับ ฟันสวยครับ ชู แกล้งครับ มาม่าแกล้งครับ โอ้ย มาม่าแกล้งลีโอครับ โอ้ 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 มีเด็กมาอีกแล้วหนึ่งค่ะ มีเด็กมาอีกแล้วหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย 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 เด็กขี้อิจฉาค่ะ เด็กขี้อิจฉาตัวนี้ค่ะ อิจฉาค่ะ กระโดดขึ้นเลยลูก กระโดดอ๊บแน่ ขึ้นข้างบนเลยค่ะ โอ้ย ไม่รอเลยครับท่านี้ มาดูลีโอดีกว่า ลีโอ นี่ค่ะลีโอ วันๆแม่ทัศนีไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ เล่นกับลูกๆอยู่ในบ้านนี่ค่ะ ลีโอนี่จะตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่เนื้อแน่นค่ะ นี่ค่ะ จับพุงจับพุง จับอกจับอกจับอก แน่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  เมื่อกี้ตรวจฟันค่ะ <laughs> นวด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  นี่สร้อยคอเขาค่ะ ไม่ได้สกปรกนะคะเนี่ย มันเป็นแบบยังไงอะ เป็นสแตนเลสที่ไม่ทำให้ขนของเขาดำค่ะ อาบน้ำทีก็สะอาดทีหนึ่งค่ะ ลีโอ ลีโอ เนื้อแน่นค่ะ เนื้อแน่นอึกเลยค่ะ หู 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 <laughs> กลางหูค่ะ กลางหู อูโด อูโดไปไหนแล้วคะ อยู่ข้างบนนู่นค่ะ ถ้าไม่เรียบร้อยค่ะ ไม่พร้อมจะออกกล้อง อ้าว พร้อมแล้วค่ะ นี่จ้า อูโด เก๊กหล่ออยู่ตรงนี้ค่ะ อูโดของเรา อูโด วาย หาวแล้วค่ะ หาว อุ้ย คันหู มีการคันหูด้วยค่ะ เกาลูกเกา มาแม่เกาให้ไหม แม่เกาให้หู เกาหู นี่ค่ะ อุ้ย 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 มันเลยค่ะ นี่ค่ะ เกาหูมันเลยจ้า หูใหญ่ค่ะ หูใหญ่ค่ะ เกาครับ เกา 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 สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ โดเพิ่งตื่นครับ ดูขี้ตายังติดอยู่เลยครับ นี่ครับ ไหนโด มาม่าตรวจฟันสิ โอ้ย ไม่ให้ตรวจค่ะ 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 เจ้านี้ไม่ให้ตรวจค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะ เด็กๆของที่บ้านนี้ค่ะ ดูค่ะ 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 เอาอีกแล้วค่ะ หมุนอีกแล้วค่ะ โชว์อีกแล้วค่ะ โชว์จ้ะ โชว์ โดโชว์ครับ โดโชว์ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ <laughs> ตัวนี้จ้ะ นี่ก็โชว์ค่ะ โอ้ย โชว์ โชว์เหมือนกันค่ะ โชว์ โชว์ใหญ่เลยค่ะ โชว์ใหญ่เลยค่ะ โอ้ย โชว์ค่ะ โอ้ย ขอบคุณเพื่อนเพื่อนๆมากค่ะที่รับชมค่ะ คลิปยาวไปหน่อยค่ะ ทัศนีอยากจะทดสอบว่าไข่ทัศนีจะแตกหรือเปล่าคะ กินไข่มา 3 เดือนแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ